โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมา ส่งสัญญาณจากมือถือนะฮะเข้าไป เข้าไปในบลูทูธแล้วก็บลูทูธเข้าไปในบอร์ด Arduino แล้วก็ Arduino ส่งสัญญาณจาก Arduino ไป มอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็จะเริ่มเลยนะฮะ อ่าโอเค อันดับแรกผมเข้าไปที่ ที่ผมเขียนแอปไว้นะฮะเป็นแอป MIT2 นะครับแอป MIT2 ผมก็จะกดคลิกเลยนะครับ อันดับแรกคุณ มือถือของคุณต้องมีบลูทูธนะฮะติดตั้งบลูทูธไว้นะฮะเพื่อที่จะติดต่อบลูทูธกับ เอช ซี ศูนย์ ห้า นะฮะ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่บลูทูธไฟล์นะฮะ มันจะเจอบลูทูธ เอช ซี ศูนย์ ห้า แล้วผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ้าว error เดี๋ยวนะครับปุ๊บหนึ่ง เข้าไปใหม่แสดงว่าผมตั้งไว้แล้วนะผมมาต่อซ้ำมันก็เลยเป็นการตัดวงจรนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะหมุนไปไปด้านทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบนะฮะ ด้านทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ เห็นไหมฮะ ทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบนะฮะซึ่งผมจะส่งสัญญาณมาจากข้างบนนะฮะ แล้วก็จะหมุน ตามเข็มนาฬิกาสองรอบนะฮะ เพื่อให้คนส่งสัญญาณให้คนข้างล่างว่ามันหมุนหรือเปล่านะครับตรงนี้ เหมือนจะมีเสียงเข้านะฮะ โอเคนะครับผมแล้วเราก็ออกออกเราต้องกด exit นะฮะ กด exit exit โอเค นะแล้ว อ่ะมาดูการต่อโปรแกรมกันเลยนะฮะ อันดับแรกเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นมือถือของผมนะฮะ ผมก็จะ ต่อบลูทูธเห็นไหมฮะ ผมก็จะคลิกบลูทูธตรงนี้มันจะขึ้นสัญญาณบลูทูธมานะครับผม ไอโปรแกรมตรงนี้ผมเขียนด้วย MIT2 นะฮะเป็นโปรแกรม freeware นะฮะ เป็นคล้ายๆ เขียนง่ายนะฮะเขียนง่ายลองศึกษาดู ถ้าใครอยากให้ผมเขียนให้ดูลองคอมเมนต์มานะฮะลองคอมเมนต์มาผมก็จะสอนทั้ง เอ็ม ไอ ที เอ็ม ไอ ที ไอ เอ็ม ไอ ทู นี่นะฮะ ผมว่าเป็นโปรแกรมที่ ใช้ได้หลากหลายนะ ใช้หลากหลายโปรแกรมนี้นะฮะเมื่อผลกบไอ้ผล <laughs> เมื่อผมกดไปนะเมื่อผมกดบลูทูธไฟล์นะฮะ กดปุ๊บนะฮะมันก็จะมี read read บลูทูธขึ้นมานะฮะ read บลูทูธขึ้นมาก็คือบลูทูธตรง เอช ซี ศูนย์ ห้า นี่นะฮะ read บลูทูธขึ้นมามันก็จะเห็นบลูทูธ แล้วเราก็ต้องคลิก ตรง เอช ซี ศูนย์ ห้า ปุ๊บมันก็จะให้ครั้งแรกมันก็จะให้ใส่ ใส่ password ศูนย์ สี่ตัวถ้าศูนย์ สี่ตัวไม่ถูกก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ แล้วก็บลูทูธตรงนี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่ Arduino Arduino board เห็นไหมฮะ Arduino board ตรงนี้นะครับ แล้ว Arduino R Arduino board ก็จะส่งสัญญาณพันนี่นะฮะ เดอพันเอ่อ เดอพันแล้วก็พันลบอะไรเนี่ย ส่งเข้าไปที่ stepping motor นี่ก็จะหมุนหมุนซ้าย นะฮะ ส่วนวิธีการเขียนของ Arduino เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูภายหลังนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเขียนอย่างนี้ยังไงนะฮะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ มีกริ่งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งด้วยนะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการเขียนโปรแกรมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเขียนโปรแกรมนะฮะผมก็จะ สอนให้หมดผมไม่กักนะผมไม่กักผมบอกเลยว่าผมไม่กักผมรู้อะไรผมก็จะ บอกให้หมดนะฮะเพราะว่าการพัฒนาให้คนได้มีความรู้เหมือนเท่ามาพัฒนาของเรามาพัฒนาเครื่องจักรเราให้เท่าเทียมคนอื่นได้นะเป็นผลดีนะครับ ส่วนมากจะในไทยจะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะฮะก็มีเปิดบางคนก็ เขาก็สอนนะฮะบางคนก็สอนลองหาดูนะฮะตัวนี้เห็นไหมฮะ อ่าผมทบทวนใหม่นะ หนึ่งนะฮะ ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาเขียนด้วย MIT ทู สอง แล้วก็ส่งสัญญาณไปเปิดบลูทูธ บลูทูธรับสัญญาณส่งมาที่ Arduino นะฮะ Arduino เสร็จรับสัญญาณส่งไปที่ Stepping Motor นะฮะ Stepping Motor ก็หมุนนะฮะส่วนเราจะไปใช้อะไรผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็นประตูอัตโนมัตินะฮะอัตโนมัตินะฮะ หรือว่าประตูเปิดปิดข้างหน้าได้นะฮะโดยใช้ต้นทุนน้อยนะฮะไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะฮะ นะฮะตัวนี้เรามอเตอร์เสร็จเราก็ไปติดกับเฟืองสะพานนะฮะเฟืองสะพานส่วนแรงนะฮะแรงมันอยู่ที่แอมป์ของมอเตอร์เรานะฮะผมว่าถ้าคุณทำลูกล้อลื่นๆนะฮะมันก็จะวิ่งฉุยนะฮะ อ่ะผมให้ดูการต่อวงจรต่อไปเดี๋ยวผมขอดูเวลานิดนึงนะสามนาทีโอเค อ่ะผมจะให้ดูวงจรต่อไป วงจรไหนวะอ่ะเป็นวงจร ต่อบลูทูธกับ Arduino นะฮะ ต่อบลูทูธกับ Arduino อ่ะผมซูมให้ดูนะฮะ ใครอยากได้วงจรคุณก็ทักมานะฮะ ทักมานะครับผม อ่ะโอเค เห็นไหมฮะวงจรตัวนี้ ผมเอาตรงขา จี เอ็กซ์ ที ตรงนี้นะ G อะไร G จี เอ็กซ์ นี่ฮะขา จี เอ็กซ์ ต่อเข้ากับขาสิบของ Arduino แล้วก็ เอ้ยโทษทีนะฮะอันนี้ขา อาร์ เอ็กซ์ นะฮะขา อาร์ เอ็กซ์ ต่อเข้ากับขาสิบ ส่วน ที เอ็กซ์ ผมต่อเข้ากับขาที่สิบเอ็ดนะฮะ เอาใหม่นะฮะ อาร์ เอ็กซ์ ต่อเข้ากับขาสิบ ที เอ็กซ์ ต่อเข้ากับขาสิบเอ็ด ขาตัวนี้เป็นขากราว ส่วน วี ซี ซี ตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยงนะฮะไฟเลี้ยงต่อเข้ากับห้าโวลต์ตรงนี้เห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยงก็ต่อเดินทางมาตรงนี้ต่อเข้ากับห้าโวลต์ เห็นไหมแค่นี้ฮะตัวนี้ สำหรับบลูทูธต่อเข้ากับ Arduino นะส่วน Arduino นะฮะ ส่วนการต่อบอร์ด Arduino นะฮะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์มานะฮะผมก็จะได้รู้ว่าท่านดูผมเยอะแค่ไหนนะฮะตัวนี้ โอเคนะฮะเราจะมาช่วยกันสร้างประตูรั้วอัตโนมัติแม้กระทั่งประตูเปิดปิดประตูบานเลื่อนจริงๆแล้วผมก็เป็นช่างบานเลื่อนผมก็เลยสามารถที่จะ apply ได้นะฮะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวขอดูเวลานิดนึงปึ๊บ ห้านาที โอเคนะฮะอันดับแรกนะฮะอันนี้เป็นบอร์ด Arduino นะฮะ Arduino อันนี้เป็น Stepping Motor อันนี้เป็น Power Supply นะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นบอร์ด ที บี หกหกศูนย์ศูนย์ นะฮะใช้ง่ายตัวนี้ใช้ง่ายต่อไม่ยุ่งยากนะฮะอันดับแรกต่อไฟห้าโวลต์นะฮะห้าโวลต์ไล่ตามลูกศรผมเลยนะฮะห้าโวลต์มาเข้าห้าโวลต์ตัวนี้ของ ที บี หกหกศูนย์ นะฮะแล้วก็อ่ะตัวตัวถัดมาสีเหลืองนะฮะพันนะฮะ พันนะฮะเส้นพันต่อตัวนี้สีเหลืองตัวนี้ไล่มาไล่มาคุณเข้าขาสี่เห็นไหมฮะ ต่อไป direct direction นะฮะ direction สีม่วงตรงนี้เห็นไหมฮะ สีม่วงตรงนี้เดินตามมือผมมา ต่อเข้าหมายเลขสามของ Arduino ส่วน สีน้ำตาลสีน้ำตาลตัวนี้ ผมต่อเข้ากับ enable นะฮะ enable นะฮะ enable บางตัวก็ ทำงานโดยมี enable บางตัวก็ทำงานโดยไม่มี enable นะฮะอันนี้ผมต่อ enable ไว้ เข้าขาขาแปดนะฮะเข้าขาแปด เห็นไหมฮะผมว่ามันมันไม่ได้ยากเลย นะครับ โอเคเห็นไหมฮะ ต่ออันนี้ใครอยากได้วงจรทักมานะครับ นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะฮะ <laughs> เพื่อเราจะได้ ศึกษาร่วมกันนะฮะผมทำผิดทำพลาดคุณก็แจ้งมาคุณมีความรู้อะไรคุณก็คอมเมนต์มาว่า อันนี้ต้องทำอย่างนี้ดีกว่านะฮะผมก็ศึกษามาตัวคนเดียวนะฮะมันตัวคนเดียวศึกษาทางเน็ตทางอะไรผมก็รู้แล้วผมก็มา ลงให้ คุณ คุณคุณดูนะฮะตัวนี้ แชร์เพื่อแบ่งปันนะฮะ แชร์เพื่อแบ่งปันกันตัวนี้นะฮะโอเคใครจะไป apply ส่วนผมจะ apply ก็ ผมคิดว่าผมจะใช้กับประตูบานเลื่อนนะฮะประตูบานเลื่อน ประตูบานสวิงนะฮะแล้วก็รั้ว รั้วบานสวิงนะฮะเอ้ยรั้วบานสวิงนี่ไง รั้วประตูรั้วหน้าบ้านนะประตูรั้วหน้าบ้านแต่ผมต้องทำมอเตอร์ขึ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะผมต้องทำมอเตอร์ขึ้นอีกตัวหนึ่งเอาไว้ล็อกนะฮะ เอาไว้ล็อกนะฮะส่วนคำถามที่ว่า แบตเตอรี่หมดบลูทูธหมดนั่นนะผมผมขอข้ามนะฮะ ทุกคนก็ต้องต้อง save ของตัวเองนะฮะถ้าแบตเตอรี่เบิดหมดนะครับไม่ใช่เบิดนะฮะแบตเตอรี่หมดคุณก็ต้อง ชาร์จแบตนะฮะอันนั้นก็ ถ้าประตูหน้าบ้านคุณขับรถเข้ามาคุณจะ ใช้บลูทูธเปิดประตูรั้วนะครับ แบตเตอรี่หมดคุณก็ต้องชาร์จแบตให้มันมีสัญญาณบลูทูธนิดนึงแล้วค่อยเปิดนะฮะ อันนี้ต้องใช้มอเตอร์อีกสองตัว ถ้าใครอยากดูว่าผมทำเสร็จ และทำสำเร็จแค่ไหนโปรดติดตามคลิปผมนะครับ อ่าคลิปนี้ผม